จากที่ได้เป็นวิทยากรเป็นที่ปรึกษาด้านการจัดทำ Skill Matrix ให้กับหลาย ๆ องค์กรเนี่ยนะครับ จะได้ยินคำถามหนึ่งเสมอเลยว่า อาจารย์เอาตัว Work Process เอากระบวนการทำงานบางองค์กรก็เรียกกระบวนงานเนี่ยนะครับ มาใช้จัดทำ Skill Matrix ได้ไหม องค์กรอื่นเขาทำไหมอาจารย์ เคยได้ยินมาว่า มันจะต้องจัดทำ Skill Matrix จาก JD เท่านั้น เอา JD มาวิเคราะห์ว่าจะต้องใช้ทักษะอะไรแล้วไปทำ Skill Matrix นะครับ แล้วอาจารย์คิดว่ายังไงคำตอบเลยครับ ทำได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับ และหลาย ๆ องค์กรก็ใช้วิธีการแบบนี้อยู่ แต่ฟังให้ดีนะครับ แต่ท่านต้องทำให้มันถูกต้องด้วยนะ คืออย่างนี้ครับ หลายองค์กรเนี่ยเอา Work Process มา ระบุ Work Process มานะครับ แล้วหลังจากนั้นไปประเมิน ระดับทักษะ 1 2 3 4 ลงใน Work Process เลย ท่านคิดว่ามันถูกต้องไหม เราทำ Skill Matrix นะ แล้วเราจะให้ระดับทักษะ 1 2 3 4 0 1 2 3 4 ก็แล้วแต่จะเป็น skill แบบ 4 ระดับหรือ 5 ระดับ โอเคไหมครับ ถ้าเป็น skill แบบ 4 ระดับก็ระดับ 1 ระดับ 2 ระดับ 3 ระดับ 4 นะครับ ถ้าเรา Work Process มาทำ Skill Matrix มันก็มีประเด็นว่า Work Process นั้นนะต้องใช้ทักษะอะไรในการทำงาน แล้วค่อยเอาทักษะ ที่กำหนดจาก Work Process นะมาทำ Skill Matrix ต่อไปตามลำดับ โอเคไหมครับ นี่เดี๋ยวจะมี EP หนึ่งที่อธิบายให้ท่านได้เห็นภาพเลยนะเข้าใจง่ายๆด้วยนะครับว่า Skill Matrix มันทำอะไรบ้าง โอเคไหมครับ อันที่จริงเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เลยพูดไว้นะในหลาย ๆ EP แล้วล่ะที่พูดถึงเรื่อง Skill Matrix แต่เดี๋ยวจะสรุปให้เห็นภาพง่ายๆเลยว่า เวลาเราทำ Skill Matrix เนี่ยเราทำอะไรกันบ้างนะครับ เอาตรงนี้ก่อนนะ ท่านต้องเอา Work Process จะเป็นกระบวนการอะไรก็แล้วแต่ กระบวนการเชื่อมโลหะ กระบวนการสรรหาว่าจ้างบุคลากร กระบวนการ บริหารกำลังคน กระบวนการ ฝึกอบรมพนักงาน กระบวนการ ต่อรองราคา กระบวนการทำ TOR กระบวนการอะไรก็แล้วแต่ ท่านจะต้องเอามาวิเคราะห์ก่อนว่าไอ้กระบวนการนั้นน่ะมันมีลำดับขั้นตอนการทำงานอย่างไร และไอ้ลำดับขั้นตอนแต่ละลำดับขั้นตอนเนี่ยนะครับมันต้องใช้ทักษะอะไรในการทำงาน แล้วค่อยเอาทักษะนั้นน่ะมาทำ Skill Matrix อีกที เพราะว่าทักษะที่เอามาทำ Skill Matrix มันก็จะไปประเมินระดับทักษะ 1 2 3 4 อีกที โอเคไหมครับ ดังนั้นถ้าถามว่าเอา Work Process นะมาทำ Skill Matrix อย่างไรให้ได้ผลดีแน่นอนครับ พูดถึง Work Process จะต้องเอามากำหนดทักษะ แล้วเอาทักษะมาทำ Skill Matrix นะครับ ถ้าจะให้ผลดี มีเรื่องต้องทำจากนี้อีกเยอะเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พอทำ Skill Matrix จาก skill ที่ใช้ตาม Work Process แล้วผมย้อนกระบวนการแล้วนะ ทำ Skill Matrix จาก skill ที่วิเคราะห์ได้จาก Work Process นะครับ ท่านก็ต้องประเมินทักษะ ท่านก็ต้องรู้วิธีการว่าจะประเมินทักษะแบบไหนจึงจะได้ผลดีนะครับ จึงจะเห็นว่าพนักงานมีทักษะที่ระดับ 1 2 3 4 จริง โอเคไหมครับ แบบนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แต่แม้จะไม่ยากแบบนี้แหละ มันก็มีหลายๆ องค์กรที่หลุดไป คือให้ระดับทักษะ 1 2 3 4 ตาม Work Process เลย แต่เดี๋ยวมันขาดอะไรนะ มันขาดการให้ระดับทักษะตามทักษะของ Work Process โอเคไหมครับ เชื่อว่าได้ยินตรงนี้แล้วหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็จะคลิกกับเรื่องของการทำ Skill Matrix นะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง HR Companion Podcast พบกันใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ